บ่แล้วบ่มีหนวดมา มีแต่หมองนี่เป็นธรรมดาแบบคือยังเฮาหมู่เฮาเจ้าข่อย
มีอยู่
ธรรมดาบ่อาจารย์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 สุจริตมีนะ มีอาจารย์สตรีนี่ ตรงนี้ตรงนี้เรามีเด้ ยกมึงยกมึง ปากมัน
โอ้คือแดงเนี่ย ไม่ดูดาก
กัดกูเป็นจีดีมาเลย กูไปกินกันก็จะมา
เดือดเลยเนาะ
ยอมไปเบิ้ลนะครับพี่หนึ่งยอมไปเบิ้ล
ยัง
บ่บ่ถ่ายบ่ถ่าย
ยังกูตี
ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้จัก เขาอยู่สี่พันสองไง
เป็นหยังล่ะบัดนี้
ว่าต้องคุยอยู่บนนี้ เว้ย
อ๋อบักคุ้ยเดี๋ยวมึงตายครับมึงมึงไปเห็นยังกับเขาไว้เฮ็ดหยัง
ไป
กำกำพิษจรวดตัวมึง
เฮ็ดหยังวะ
โอ้ยมึงเดี๋ยวมึง
ฟังไกลเขามึงหยอด
มึงไปเห็นยังเขาจะเอาไว้บู
เฮ็ดผู้ใด
มือมือบอกนี่ครับสวีกันครับ แม็ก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  แม็ก แป้ง
เจ้าตัวหอ ขอวุ้นต้องจะไปกินเนี่ยนะ
ที่ปั๊มมีใจพี่สาว
เหียนก็บ่เหียน
ให้มีสาวก็เป็นไปมันอิสระ มันมีอิสระ ครับทำครับทำ มันจะมีแบบฟรีดอมแบบอิสระไม่บังคับ
ฟรีดอมบอยชายอิสระ
ใช่
ไม่ใช่ผู้ชายขายน้ำนะ
เราจะอยู่แบบธรรมดาเราจะไม่แบบว่ายุ่งยังเรื่อง เราจะอยู่แบบ ฟรีดอมแบบเราจะไม่แบบคนแบบแบบนี้แบบนี้เราไม่ชอบ
เอ๊ะพิศละ
แบบนี้เราไม่
ของผมก็เลิกเรียนไปหาทุกวัน
แต่นี่ก็ชอบชอบชอบ
เพื่อนจนได้เห็นหมีดีกว่าเพื่อนเอา
ชอบหนึ่งนะชอบทำไมเขาชอบโอ้ โอ้ย โอ้ยเป็นหลองนะแหมไม่ขึ้นเป็นหลองวะ ทำไมทำไมไม่ชอบถึงก็ชอบก็ดีมันก็มีส่วนดีส่วนเสียนะเพราะอะไร
ไม่เราก็ไม่ต้องหมกมุ่นกับมันมากเกินไปไงแล้ว
หนึ่ง หนึ่งเรา เราจะได้จะได้บายบายขาเขา
เบื่อ
แล้วก็จะลวงกำนมไงแต่ว่าแต่ว่าแสดงแบบนี้มันไม่อิสระมันแบบมันเป็นแบบอิสระมันใจ
เออครับครับ
มันมีฟรีดอม เพราะว่านั่งเขาเจ้าเล่นกันเราก็มานั่งนำกันอะไร
คุณขี้เลือกเกินไปหรือเปล่า
ไม่ขี้เลือกครับไม่ได้ขี้เลือกขี้ไม่เลือก
แต่ผมเลือกขี้
ขี้มันเหมียงหนีด่ามันเหมียงไม่ขี้ไม่เลือก
แต่เลือกขี้
ไอ้หมดครับไม่ไม่จำกัด ไม่จำกัดวุฒิการศึกษามันมาได้งานนั้นฮะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาสิบแปดถึงสามสิบห้าปี รายได้ขั้นต่ำ สามถึงสี่หมื่นมันว่าต่อเดือนมันว่าโอ้ยกูจะไปเป็นไม่ยิ่งสมองกูจะไปเป็นแม่งไม่ยิ่งเหมือนกันมาสั่น แม่งว่าสามหมื่น
เป็นนี่เป็นโรงเรียนเป็นโคโยตีอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้
บัวบัวเสียศักดิ์ศรีเลย
ร้านอาหารจิตน้อมเห็นไหม
นึกว่าบ้านที่สารมอง
อ่าซื้อมองอีกกันไหมล่ะครับอ่าซื้อมองอีกกันไหม
คือมอง
หรือคุณจะสารตะกาย
ตุกี้ครับ
ก็เหมือนอยู่นะครับนิดหน่อย
ตุกี้นั่น
ถ้ามันติดไม่ได้ตะกี้เสียงรถเกลือกูอะ